It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 617 กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ เรื่องราวที่ผมหยิบมาคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยครับ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของเราฮะ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าเวลาที่เราทำงานในองค์กรนะครับเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เราจะมีเพื่อนร่วมงานหลากหลายรูปแบบ เพื่อนบางคนเรารู้สึกดีด้วยและอยากทำงานร่วมด้วยในขณะที่บางคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหยากมากเลยที่จะต้องทำงานร่วมกับคนคนนี้หรือ คนคนนี้เราจะรับมืออย่างไรดีนะครับ บทความของ Gallup ครับเขาเล่าถึงพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานที่เขาใช้คำว่า toxic co-workers หรือภาษาไทยของเราก็คือเพื่อนร่วมงานที่มีพฤติกรรมเป็นพิษครับ เขาบอกว่าถ้าในองค์กรของเรามี toxic coworker เยอะๆเนี่ยมันสามารถส่งผลเสียต่อวัฒนธรรมองค์กรได้ครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เราพยายามจะสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราตั้งใจอยากจะให้เกิดขึ้น แต่พฤติกรรมที่เป็นพิษเหล่านี้ครับสามารถก่อให้เกิดความเครียดของคนทำงานและก็ยังส่งผลต่อความพึงพอใจของเพื่อนร่วมงานด้วยซึ่งแน่นอนครับมันส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์กรที่เราพยายามสร้างขึ้นด้วย และวันนี้ผมได้รวบรวม 7 อันดับเพื่อนร่วมงานสุด toxic ที่คุณสามารถพบได้ในที่ทำงาน พร้อมด้วยวิธีรับมือกับกลุ่มคนเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งจนเสียใจกันครับ ทั้ง 7 อันดับมีอะไรบ้าง ไปลุยกันเลยฮะ ขอเริ่มที่อันดับที่ 7 นะครับ The Drama Queen ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ชอบสร้างดราม่าโดยไม่จำเป็นครับคนกลุ่มนี้เขาจะชอบพูดหรือทำให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยใหญ่โตเกินจริงเสมอและความดราม่าของเขาจะแสดงออกผ่านทางสีหน้าอารมณ์ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้สามารถทำให้เกิดบรรยากาศที่ตึงเครียดมากขึ้นในที่ทำงานได้ครับซึ่งวิธีที่เขาแนะนำเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คืออย่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในดราม่านั้นๆด้วยครับเราพยายามกลับมาโฟกัสที่ตัวเนื้องานชิ้นงานของเรามากกว่าที่จะสนใจหรือให้คุณค่ากับดราม่าที่เขาพยายามสร้างขึ้นครับ อันดับที่ 6 The Know at All ก็คือเพื่อนร่วมงานที่รู้ดีไปหมดทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่แบบโอ้โหเรื่องของแม่บ้านไปจนกลุ่มผู้บริหารระดับสูงเลย และเขาก็จะพยายามแสดงตัวตนว่าฉันเนี่ยมีคำตอบของทุกอย่างเลยนะ เธออยากรู้อะไรมาถามฉัน และอีกอย่างเลยที่เขามักจะแสดงก็คือ เขาจะไม่ค่อยเปิดรับฟังมุมมองที่แตกต่างของคนอื่น ไม่ค่อยรับไอเดียของใคร ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ จะค่อนข้างเป็นกลุ่มที่เราทำงานร่วมด้วยยากลำบากเหลือเกินฮะ วิธีรับมือที่เขาแนะนำก็คือ พยายามยอมรับความคิดเห็นของพวกเขาครับ เราอย่าไปปัดตกครับ แต่เราก็ควรที่จะมีมุมมองแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกไปอย่างมั่นใจด้วย และที่สำคัญทุกครั้งที่เราแสดงมุมมอง เราควรจะมีข้อมูล มีหลักฐานเชิงประจักษ์ และก็ต้องยืนยันจุดยืนของตัวเราฮะ และที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือ เราต้องสร้างวัฒนธรรมของการสื่อสารที่เปิดกว้างที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้อย่างเท่าเทียมกันครับ อันดับที่ 5 The Negative Nancy ก็คือเพื่อนร่วมงานประเภทที่โอ้โหมองทุกอย่างในแง่ร้ายในแง่ลบไปหมดเลยนะครับ ในความมองโลกในแง่ร้ายของพวกเขาเนี่ยก็ง่ายมากเลยฮะที่จะทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยหมดกำลังใจได้ง่ายเกิดความกลัวไปกับเขาไปด้วยกันนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องอาจจะไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเลยนะฮะ ฉะนั้นวิธีรับมือของกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือพยายามอย่าชวนกันสนทนาในเรื่องที่มันดูเป็นลบๆอะครับอาจจะมองในมุมของโอกาสความเป็นไปได้หรือสถานการณ์ปัจจุบันคุยกันบนพื้นฐานของข้อมูลหลักฐานแล้วก็ชวนกันมุมมองที่สร้างสรรค์ที่สนับสนุนไปสู่การแก้ปัญหามากกว่าหมดกำลังใจเพราะเรื่องลบๆครับ อันดับที่ 4 The Micro Manager ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ชอบควบคุมรายละเอียดจับผิดจุดนู่นจุดนี้ไปหมดนะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมที่คอยแบบเฝ้าติดตามตรวจสอบเราทุกฝีก้าวอะไรแบบนี้พฤติกรรมเหล่านี้ครับอาจจะส่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราขาดอิสระแล้วก็เป็นการปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ได้ครับฉะนั้นวิธีรับมือกับกลุ่มคนที่เป็น Micro Manager ก็คือเราต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยการส่งมอบงานที่มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอให้เขาเห็นฮะพยายามสื่อสารความคืบหน้าของงานเป็นประจำเพื่อป้องกันที่เขาจะเข้ามาตรวจสอบจนมากเกินไป รวมไปถึงการพูดคุยถึงแนวทางการทำงานร่วมกันอย่างสุภาพด้วยว่าเราจะหาแนวทางแบบไหนที่เรายังคงมีอิสระในการทำงานได้อยู่และคุณก็เชื่อมั่นในงานของเราได้อยู่ อันดับที่ 3 The Slacker ก็คือเพื่อนร่วมงานสุดขี้เกียจครับ จะหยิบจับทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เหนื่อยไปหมดนะฮะ และเขาจะชอบงานแบบที่เล็กๆน้อยๆมากเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ความรับผิดชอบเนี่ยตกไปอยู่กับผู้อื่น ซึ่งบางทีไม่ใช่งานของคนเหล่านั้นเลย ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งวิธีที่เขาแนะนำก็คือพยายามโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมาอย่างสุภาพครับ หากคนผู้นี้ยังมีพฤติกรรมนี้ยังคงอยู่ ก็คงต้องถึงจังหวะที่ผู้จัดการหรือหัวหน้าทีมเนี่ยต้องเข้ามาดูแล แต่เราก็ควรที่จะบันทึกข้อมูลหลักฐานไว้ด้วยนะฮะว่ามีการทำพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นแบ่งมอบหมายหน้างานแล้วไม่ดูแลอะไรยังไง ก็คงไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาตัดสินแล้วครับ ก็คงเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา อันดับที่ 2 The Credit Stealer ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ชอบเอาเครดิตไปเป็นของตัวเองครับ คนกลุ่มนี้จะชอบยึดผลงานไอเดีย หรือวิธีการที่เราได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยแล้วเคลมไปว่าเป็นผลงานของตัวเขาครับ พวกเขาจะพยายามสร้างตัวเองให้ดูโดดเด่นต่อหน้าผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอเลย วิธีรับมือก็คือพยายามบันทึกผลงานของคุณอย่างละเอียดครับ ส่งอีเมลสรุปหลังการประชุมที่เน้นไปที่ไอเดียหรือผลงานที่คุณเป็นคนคิดขึ้น หากเขาพยายามที่จะขโมยผลงานของคุณในที่ประชุม ก็ควรที่จะชี้แจงอย่างสุภาพครับว่างานชิ้นนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในการดูแลของคุณ และคุณก็เป็นคนที่เริ่มต้นทำมันมาตั้งแต่ต้น เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 แล้วครับ คุณผู้ฟังเดาออกไหมฮะว่าพฤติกรรมสุด toxic อะไร อันดับที่ 1 The Gossip ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ชอบนินทาชอบเผยแพร่ข่าวลือเชิงลบ และก็ชอบพูดลับหลังผู้อื่น พวกเขาจะชอบทั้งสร้างดราม่าแล้วก็ทำให้บรรยากาศต่างๆกลายเป็นลบในทันทีครับ โดยการยุแยงให้คนเกิดความขัดแย้งกันในที่ทำงานหรือระหว่างเพื่อนร่วมงานครับ ฉะนั้นวิธีรับมือคนกลุ่มนี้ก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงการนินทาด้วยตนเองด้วยครับ หากคนที่ชอบนินทาพยายามชักชวนคุณให้เข้าไปอยู่ในวงสนทนาการนินทา ก็ควรที่จะหลีกออกมาแล้วก็หันไปโฟกัสที่เรื่องอื่นแทนหรืองานแทน แล้วก็พยายาม set boundary นะครับ ตั้งขอบเขตในการแสดงออกของคุณให้ชัดเจนว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของส่วนตัวของผู้อื่นนะ ฉันโฟกัสในเรื่องของงาน อันนี้ก็พอจะช่วยได้ครับ ก็ครบถ้วนไปทั้ง 7 Toxic Coworker แล้ว ผมขอทบทวนอีกครั้งนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับที่ 7 The Drama Queen อันดับที่ 6 The Know at All คือรู้ทุกอย่างไปหมดเลย อันดับที่ 5 The Negative Nancy คนที่ชอบมองในแง่ลบ อันดับที่ 4 The Micromanager จุกจิกควบคุมทุกรายละเอียด อันดับที่ 3 The Slacker เพื่อนร่วมงานสุดขี้เกียจ อันดับที่ 2 The Credit Stealer เพื่อนร่วมงานที่ชอบเอาเครดิตไปเป็นของตัวเอง และอันดับที่ 1 The Gossip เพื่อนร่วมงานชอบนินทา ช่วงท้ายของบทความนี้ผมก็มีเทคนิคในการรับมือกับเพื่อนร่วมงานสุด toxic ไว้สั้นๆนะครับ อันดับที่ 1 เลยเขาบอกว่าเราควรรักษาความเป็นมืออาชีพครับ ไม่ว่าพฤติกรรม toxic จะเข้ามาแบบไหนก็ตาม แต่หากเราคงความเป็นมืออาชีพของเราไว้เนี่ย และหลีกเลี่ยงการพาตัวเองไปอยู่ในเรื่องราวของพวกเขา ผมว่าเราก็จะรอดพ้นปลอดภัยได้ประมาณหนึ่งครับ เทคนิคถัดไปก็คือเขาบอกให้เราพยายามตั้งขอบเขตหรือ set boundary ให้ชัดเจนว่าพฤติกรรมแบบไหนเราไม่ยอมรับ แล้วก็สื่อสารความชัดเจนเหล่านั้นออกไปอย่างมั่นใจครับ เทคนิคอีกแบบหนึ่งนะฮะเขาบอกให้เรากลับมามุ่งเน้นที่งานของเราครับ เปลี่ยนโฟกัสจากพฤติกรรมสุด toxic มาสู่เป้าหมายที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชิ้นงานนี้ และข้อสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเรื่องราวเหล่านั้นมันดูจะใหญ่โตและส่งผลเสียต่อองค์กร ก็จำเป็นครับที่เราจะต้องบันทึกเก็บรายละเอียดต่างๆไว้ แล้วก็แจ้งให้กับผู้จัดการหรือฝ่าย HR รับทราบ ก็ครบถ้วนไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ Toxic Coworkers ในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับ วัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดีฮะทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับสำหรับเรื่องราววันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.